กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ เรื่องของภาวะเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะมันเป็นโรคร้ายที่เกิดขึ้นได้แบบไม่ทันให้เราตั้งตัวเลย แล้วก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งไปได้ตลอดกาลเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า โรคนี้คืออะไรกันแน่ มีอาการยังไง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะป้องกันแล้วก็รับมือกับมันได้ยังไงบ้าง
นี่แหละครับ คือความน่ากลัวของโรคนี้ ประโยคนี้มันสะท้อนความจริงที่แบบน่าใจหายมากๆเลยนะครับ ของภาวะเส้นเลือดในสมองแตก ที่สามารถพรากคนใกล้ตัวเราไปได้แบบที่เราไม่ทันได้เตรียมใจเลย มันเป็นเหมือนภัยเงียบที่จู่โจมแบบเฉียบพลันมากครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราทุกคนถึงจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้เอาไว้
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราขอยกกรณีของคุณอรัญญานามวงศ์อดีตนางเอกที่หลาย ๆ คนรัก ท่านต้องเจอกับภาวะเส้นเลือดในสมองแตกแบบกระทันหันเลย ข่าวนี้ตอนนั้นทำให้หลายคนตระหนักขึ้นมาเลยนะคะว่าโรคนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยจริง ๆ แล้วก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน เรื่องราวของคุณอรัญญาเลยเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจสำคัญ ที่ทำให้เราต้องหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจโรคนี้กันแบบครบทุกมุม เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปนะครับ ตั้งแต่เรื่องราวที่ไม่คาดฝัน ไปทำความเข้าใจว่าโรคนี้คืออะไร อาการเฉียบพลันเป็นยังไง ใครบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยง และปิดท้ายด้วยส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือการสังเกตและวิธีป้องกัน ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าภาวะเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะว่านี่คือก้าวแรกเลยที่จะนำไปสู่การรับมือที่ถูกต้องครับ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือภาวะที่หลอดเลือดในสมองของเราเนี่ย มันเกิดการฉีกขาดหรือว่าแตกออกทำให้มีเลือดไหลออกมาในเนื้อสมอง ทีนี้เลือดที่มันคั่งอยู่ก็จะไปกดไปเบียดเนื้อสมองส่วนต่างๆทำให้สมองทำงานผิดปกติไปเลยครับ และสาเหตุหลักๆ เลยที่เจอบ่อยที่สุดก็คือ ภาวะความดันโลหิตสูงนี่แหละครับ เพราะมันทำให้ผนังหลอดเลือดของเรามันเปราะบาง แล้วก็เสี่ยงที่จะแตกได้ง่ายขึ้น ทีนี้การเลือดออกในสมองเนี่ยเรายังแบ่งได้เป็น สอง ลักษณะหลักๆ นะครับ แบบแรกก็คือเลือดออกในเนื้อสมองโดยตรงเลย พอเลือดมันออกมา มันก็จะไปทำลายแล้วก็กดทับเนื้อสมองทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทขึ้นมาแบบทันทีทันใดเลย ส่วนแบบที่ สอง คือเลือดออกในชั้นเยื่อหุ้มสมองครับ อันนี้มักจะเกิดจากเส้นเลือดที่มันโป่งพองอยู่แล้ว มันแตกออก คนไข้จะมีอาการปวดหัวรุนแรงแบบเฉียบพลัน ชนิดที่ว่าไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ทั้งสองแบบล้วนอันตรายและต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนที่สุดเลยครับ ต่อมาคือส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสัญญาณเตือน จุดเด่นที่สุดของอาการโรคนี้เลยคือคำว่าเฉียบพลันครับ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก แบบที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลย อาการที่ต้องจับตามองให้ดีเลยนะครับ ก็จะมีปวดหัวรุนแรงมาก คลื่นไส้ อาเจียน แขนขาอ่อนแรงไปครึ่งซีก พูดไม่ชัด หรือบางทีพูดไม่ได้เลย เวียนหัว หมดสติหรือมีอาการชัก สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เลยคือ อาการพวกนี้มักจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน แล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ ไม่ใช่แบบค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเจอแบบนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีเลยนะครับ อย่ารอช้า และนี่คือจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยมากเลยครับ หลายครั้งที่เราอาจจะเห็นผู้ป่วยล้มลงไป แล้วก็คิดว่า อ๋อ ที่เลือดออกในสมองเพราะว่าล้มหัวฟาดพื้นแน่ๆ แต่จริง ๆ แล้วในหลาย ๆ กรณีเลยนะครับ ภาวะเส้นเลือดในสมองมันแตกเกิดขึ้นก่อนทำให้ร่างกายสูญเสียการควบคุม แล้วก็ล้มลง เพราะฉะนั้นการล้มในที่นี้จึงเป็นผลลัพธ์ครับ ไม่ใช่สาเหตุของเลือดออกในสมอง แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครบ้างล่ะที่มีความเสี่ยงกับโรคนี้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้าง จะได้ประเมินตัวเอง แล้วก็คนใกล้ชิดได้ถูกต้อง ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยนะครับเราสามารถแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ได้เลย กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เราควบคุมหรือปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิต แล้วก็โรคประจำตัวของเรานี่แหละครับ ส่วนอีกกลุ่มก็คือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เลย อย่างเช่น อายุหรือว่าพันธุกรรม เรามาดูปัจจัยเสี่ยงที่ควบคุมได้จากไลฟ์สไตล์กันก่อนเลยครับ โอ้โห สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพฤติกรรมที่เราคุ้นเคยกันดีมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนัก ความเครียดสะสม การไม่ยอมออกกำลังกาย การกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ภาวะอ้วน การสูบบุหรี่ แล้วก็การดื่มเหล้าหนัก ๆ พฤติกรรมพวกนี้นะครับ มันค่อย ๆ ทำลายหลอดเลือดของเราไปทีละนิดทีละนิด โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย นอกจากพฤติกรรมแล้วนะครับ โรคประจำตัวก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคความดันโลหิตสูง อันนี้เรียกได้ว่าเป็นสาเหตุโดยตรงเลยครับ รวมทั้งโรคเบาหวานแล้วก็โรคหัวใจ ก็ส่งผลให้หลอดเลือดเสื่อมสภาพเร็วขึ้นเหมือนกัน การควบคุมโรคเหล่านี้ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ส่วนปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือเรื่องของอายุที่มากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ทำให้หลอดเลือดเสื่อมไปตามวัย และอีกส่วนก็คือเรื่องของพันธุกรรมครับ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะครับ แต่การที่เราตระหนักรู้แล้วหันมาดูแลปัจจัยอื่น ๆ ที่เราควบคุมได้ให้มันดียิ่งขึ้น ก็จะช่วยลดความเสี่ยงโดยรวมลงไปได้เยอะเลยครับ มาถึงส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้แล้วครับ เราจะสังเกตอาการแล้วก็ป้องกันโรคนี้ได้ยังไงบ้าง นี่คือเครื่องมือที่เราทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงเลย ลองถามตัวเอง หรือคนใกล้ชิดด้วยคำถามเหล่านี้ดูนะครับ มีอาการปวดหัวตอนเช้าบ่อยๆ บ้างไหม เคยรู้สึกว่าแขนไม่มีแรงขึ้นมาดื้อๆบ้างหรือเปล่า หรือว่าเคยรู้สึกตาพร่ามัวมองอะไรไม่ค่อยชัดบ้างไหมครับ ถึงมันจะดูเป็นอาการเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ ก็ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยเด็ดขาด ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ถ้าเราสงสัยว่าใครบางคนอาจจะกำลังมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองอยู่ มันมีวิธีทดสอบง่ายๆ สาม ข้อครับ ที่จำได้ง่ายมากๆ เลยว่า S T R ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการประเมินเบื้องต้นเลยนะครับ มาดูกันทีละข้อเลยนะครับ S ย่อมาจาก smile หรือยิ้มครับ ให้ลองขอให้เขายิ้มดู แล้วสังเกตว่ามุมปากตกไปข้างหนึ่งหรือเปล่า ต่อมา T คือ talk หรือพูด ให้ลองขอให้เขาพูดประโยคง่ายๆ สั้นๆ สมบูรณ์บูรณ์เช่น วันนี้อากาศดี แล้วฟังว่าเขาพูดไม่ชัด พูดอ้อแอหรือเปล่า และสุดท้าย R คือ raise หรือยกครับ ให้ขอให้เขายกแขนทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วดูว่ามีแขนข้างไหนที่ค่อยๆ ตกลงมาไหม ถ้าทำข้อใดข้อหนึ่งในนี้ไม่ได้ ต้องรีบเรียกรถพยาบาลทันทีเลยนะครับ อ่ะ ยังมีอีกหนึ่งสัญญาณที่ช่วยให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นไปอีกครับ คือการขอให้คนที่เราสงสัยเนี่ยลองแลบลิ้นออกมาตรงๆ ถ้าลิ้นมันเบี้ยวหรือว่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณอันตรายที่บ่งชี้ถึงความผิดปกติของสมองได้เหมือนกันครับ แต่ข่าวดีก็คือ โรคนี้สามารถป้องกันได้ครับ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่าย ๆ เหล่านี้นี่เอง คือควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินผักผลไม้ทุกวัน งดบุหรี่ แล้วก็ลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดการความเครียดให้ดี และที่สำคัญมากๆเลยคือ การตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อควบคุมความดัน และก็โรคประจำตัวอื่น ๆ ของเราครับ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ผมว่าข้อความนี้คือบทสรุปที่ดีที่สุดเลย การเป็นคนช่างสังเกตอาการผิดปกติในร่างกายตัวเองและคนรอบข้าง แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม นี่คือกุญแจสำคัญเลยนะครับที่จะช่วยให้เรารับมือกับโรคร้ายได้ตั้งแต่เนิ่นๆ และอาจจะช่วยชีวิตใครบางคนเอาไว้ได้เลย ก่อนจะจากกันไปนะครับขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ ลองคิดดูสิครับว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าหากโรคร้ายแรงที่สุดบางโรค มันสามารถป้องกันได้ เพียงแค่เรารู้จักสัญญาณเตือนของมันให้เร็วขึ้นอีกนิด ความรู้ที่เราได้คุยกันในวันนี้ อาจจะเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดในการปกป้องชีวิตของเรา และคนที่เรารักนะครับ